ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ เจอกันเช่นเคยครับกับเรื่องราวเจาะบ่อบาดาลนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาทำการขุดเจาะอยู่ที่ อำเภอเมืองครับศรีสะเกษนะครับผม ก็บ่อนี้ก็เจาะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะแปดสิบเมตรนะครับ ก็น้ำดีนะครับบ่อนี้นะครับผม น่าจะเกินห้าคิวนะครับ ประมาณห้าหกคิวขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าน้ำใช้ได้นะครับ ไม่ไม่เค็มนะครับ อำเภอเมืองนะครับ ทีแรกๆเราเจาะนะครับสิบกว่าเมตรแรกทรายล้วนๆเลยนะครับผม ก็ยังดีที่ว่ามีชั้นหินดินดานอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากสิบ รู้สึกว่าจะสิบสองเมตรครับเจอชั้นหินนะครับผม เราก็ได้ทำการขุดเจาะ ก็ราบรื่นดีนะครับบ่อนี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกบ่อหนึ่งนะครับผม บ่อนี้ก็ทำเป็นระบบปิดนะครับผม ครับผมกับหลังจากเจาะเสร็จแล้วก็ทำการล้างบ่อนะครับผมทำความสะอาดบ่อนะครับ ก็ จบไปที่เก้าสิบเมตรนะบ่อนี้ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดบ่ออยู่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับบ่อนี้ภารกิจอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมอำเภอเมือง ก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับพอดีลูกค้าท่านอยากจะได้ลึกๆนะครับ เพราะว่า ทำทีเดียวให้เสร็จครับ นี่เราก็จะลงท่อสี่นิ้วนะครับพอ ล้างเสร็จเราก็จะทำการลงท่อนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ เก้าสิบเมตรนะครับ น้ำก็ประมาณน่าจะ เกินห้าคิวนะครับห้าคิวหกคิวได้นะครับบ่อนี้ ก็จัดได้ว่าน้ำก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าห้าหกคิวขึ้นก็ถือว่าเยอะแล้วครับน้ำ ก็ถือว่าบ่อนี้ก็ประสบความสำเร็จครับก็ดีใจกับลูกค้า เอฟ ซี ของเราด้วยนะครับ ท่านก็ จะได้มาทำเป็นโคกหนองนานะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม ก็ บ่อนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวทำการล้างบ่อก็จะลงท่อนะครับท่อสี่นิ้ว ก็ถือว่า วันนี้น่าจะเสร็จนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ